ข้างหน้าน่าจะเป็นสายไปเอ่อลานจตุจักรนะครับ ส่วนสายไปอนุสาวรีย์นะครับเบาๆนะครับวันนี้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถวนะครับ ฝากหนุนนะครับไปองครักษ์ไปรังสิตไปคลองต่างๆยังว่างอยู่นะครับ พอมีรถมานะครับก็ได้ขยับแถวนะครับ รถมาหนึ่งคันนะครับ คิวนี้น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดน่าจะไปจตุจักรนะครับถ้าดูไม่ผิดนะครับ ไม่แพ้ไปอนุสาวรีย์ชัยเลยนะครับ คิวยาวอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเช้าวันจันทร์ที่สิบหกนะครับเดือนมิถุนายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเช้าวันจันทร์รถมักจะติดนะครับ แต่ถ้าได้ดูนะครับวินอื่นก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็มีประมาณ สี่ถึงห้า คนถึงหกคนนะครับแต่วินที่คิวเยอะนะครับก็น่าจะเป็นวินไปจตุจักรนะครับนะ จะเป็นวินไปจตุจักรกับอนุสาวรีย์นะครับที่คนจะค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับ ครับก็น่าจะยาวไปประมาณสัก สามสิบสี่สิบ คนแล้วนะฮะห้าสิบแล้วมั้งป่านนี้นะฮะ บนฝั่งนี้ก็จะไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับเมื่อกี้รถเพิ่งผ่านไปคันหนึ่งนะครับตอนนี้มีแถวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีเจ็ดแถวนะครับแถวประมาณสิบคนก็น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบคนได้แล้วนะครับ อยู่ข้างๆ Futurepark นะครับ คิวก็ยาวยาวยาวคู่แข่งระหว่างจตุจักรกับอนุสาวรีย์นะครับคนเยอะพอๆกันเลยนะครับ ในท่าก็มารอรถนะครับ รถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้รอนานมากนะครับก็มาคันหนึ่งประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ วินนี้เขามีรถเยอะนะครับ ความแออัดคับคั่งนะครับ การจราจรโดยรถตู้นะครับ ที่วิน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสเตชันนะครับ จะเห็นว่าผู้โดยสารมารอกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จะมีรถตู้นะครับ เข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่านอกจากสายรังสิตไปอนุสาวรีย์ชัย หรือว่าจะไปจตุจักรแล้วนะครับ มีรถตู้อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าสายนะครับ อันนั้นจะไปจตุจักรไปรังสิตนะครับ ก็มีผู้โดยสารรอขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ วินถัดมาก็จะไปสำโรงนะครับ มาแล้วนะครับ สำหรับวินที่ไปฟิวเจอร์นะครับ เออไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ขอโทษที นี่คันนี้เราจะน่าจะไม่ทันนะครับ ถ้ารับเสริมยืนไปน่าจะมีคนยืนไปนะครับ มีรถตู้ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับ เข้ามาที่วิน Futurepark Station นะครับ ฝั่งนู้นจะไปรามอินทรานะครับ ไปมอรามคำแหงนะครับ ส่วนที่จอดอยู่ที่วินเบอร์ยี่สิบสองนี้จะเป็นไปอิมพีเรียลสำโรงนะครับ อันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปจุดหลักๆนะครับ อย่างเช่นรังสิตไปจตุจักรกับไปอนุสาวรีย์คนจะเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้แถวก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณสักสี่แถวนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าถึงหกสิบ คนนะครับ ที่รออยู่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ รถก็มาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้รอนานอย่างที่คิดนะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาทีน่าจะได้นะครับ
ป้าป้าค่ะป้าจ้า
ทุกคนก็ออกเดินทางนะครับ
ไปเมห้าร้อยห้าเมตรจ้า